ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราตถาคต จะแสดงธรรม ถึงความยึดมั่นถือมั่น อันเป็นเหตุ ให้เกิดกองทุกข์ทั้งปวง เป็นเชื้อให้เกิดภพ คือความเป็น และเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดเธอไว้ กับสังสารวัฏ ธรรมนั้น มีชื่อว่า อุปาทาน ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย อุปาทานคืออะไร มันมิใช่เพียงความชอบ มันมิใช่เพียงความพอใจ แต่มันคือความยึดมั่นถือมั่น อย่างเหนียวแน่น คือการคว้า คือการเกาะกลุ่ม คือการที่จิต เข้าไปแบก สภาวะนั้นๆ ว่าเป็นเรา หรือเป็นของเรา ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชน ถูกมัดไว้ โดยที่ไม่รู้ตัว เขา ถูกเชือกสี่เส้น ที่มองไม่เห็น พันธนาการจิตวิญญาณของเขาไว้ เชือก ที่รัด ให้เขาจม เชือก ที่ฉุด ให้เขาดิ้นรน เชือก ที่ลาก ให้เขาเวียนว่าย ภิกษุทั้งหลาย เชือก สี่เส้นนั้นคืออะไร หนึ่ง กามาปุทาน ความยึดมั่นในกาม ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่น่าพอใจ สอง ทิฏฐุปุทาน ความยึดมั่นในทิฏฐิ ในความเห็น ความเชื่อ ทฤษฎีของเรา ว่าถูกต้องที่สุด สาม สีลัพพตุปาทาน ความยึดมั่นในศีลและพรต ในข้อปฏิบัติ พิธีกรรม ที่งมงาย ยึดมั่นว่าจะพ้นทุกข์ได้ เพียงเพราะการกระทำภายนอก สี่ อัตตวาทุปาทาน ความยึดมั่น ในวาทะว่าตัวตน ความยึดมั่นที่ลึกที่สุด ว่ามีเรา มีตัวกู มีของกู นี่คือรากของเชือกทั้งสามเส้นที่เหลือ ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย อุปาทานสี่นี้เอง คือกาวใจ ที่เชื่อมตัณหาคือความอยาก ให้กลายเป็นภพ คือความเป็น เพราะยึดมั่น เธอจึงเป็น เพราะยึดมั่น เธอจึงทุกข์ วันนี้เราตถาคต จะแสดงธรรม เพื่อให้เธอได้เห็นเชือกที่กำลังมัดเธออยู่ และชี้หนทางในการตัดพันธนาการเหล่านั้น ด้วยปัญญาของเธอเอง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราตถาคตจะอธิบายลักษณะและโทษของเชือกทั้งสี่เส้นนี้ ว่ามันพันธนาการเธอไว้อย่างแนบแน่นได้อย่างไร ภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณาเชือกเส้นที่หนึ่ง กามาอุปาทาน ความยึดมั่นในกาม นี่คือเชือกที่หยาบที่สุด แต่เหนียวแน่นที่สุดที่มัดปุถุชนไว้กับโลก กามในที่นี้ภิกษุทั้งหลาย คืออารมณ์อันน่าปรารถนาที่เธอเสพผ่านทวารทั้งห้า คือรูปที่สวยงามที่ตามองเห็น คือเสียงที่ไพเราะที่หูได้ยิน คือกลิ่นที่หอมหวนที่จมูกได้ดม คือรสที่อร่อยที่ลิ้นได้ลิ้ม คือสัมผัสที่นุ่มนวลที่กายได้ถูกต้อง ภิกษุทั้งหลาย ตัวอารมณ์เหล่านั้นมิได้ผิด สุขเวทนาที่เกิดขึ้นก็มิได้ผิด มันเป็นเพียงธรรมที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แต่อวิชชา ความไม่รู้ทำให้เธอหลง หลงเห็นสุขในสิ่งที่ไม่เที่ยง เธอจึงเกิดตัณหา คือความอยาก อยากเสพ อยากครอบครอง อยากยึด และเมื่อตัณหามีกำลัง มันก็กลายเป็นอุปาทาน คือการยึดมั่น ยึดมั่นว่าเราต้องได้สิ่งนี้ ยึดมั่นว่าความสุขนี้เป็นของเรา ยึดมั่นว่าเราจะขาดมันไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อยึดทุกข์ก็เกิด เมื่อยังไม่ได้เธอก็ทุกข์ เพราะแสวงหา เมื่อได้มาเธอก็ทุกข์ เพราะกลัวจะสูญเสีย เมื่อมันดับไปเธอก็ทุกข์ เพราะพลัดพราก เธอได้กลายเป็นทาสของอารมณ์ เธอถูกเชือกแห่งกาม ลาดจูงให้วิ่ง วนเวียนไปเหมือนปลาที่ติดเบ็ด เพราะหลงในเหยื่อล่อ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณาเชือกเส้นที่สอง ทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นในทิฏฐิ นี่คือเชือกที่ละเอียดอ่อนขึ้นมา เป็นพันธนาการของผู้รู้ของนักคิด ที่มัดตัวเองด้วยความคิดของตัวเอง ทิฏฐิคือความเห็น คือทฤษฎี คือความเชื่อ คืออุดมการณ์ที่เธอสรุปขึ้นมาว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเท็จทั้งหมด ภิกษุทั้งหลาย ความเห็นมิใช่ความจริง ความเห็นเป็นเพียงแผนที่ ความจริงคือแผ่นดิน แต่เพราะอวิชชา เธอหลงยึดแผนที่ว่าเป็นแผ่นดิน เธอยึดว่าความเห็นของเราคือตัวเรา คือปัญญาของเรา เมื่อใดภิกษุทั้งหลาย ที่มีผู้คัดค้านความเห็นของเธอ เธอจึงรู้สึกเหมือนตัวเราถูกโจมตี โทสะย่อมเกิดขึ้น การวิวาทย่อมเกิดขึ้น สงครามย่อมเกิดขึ้น เพียงเพราะความยึดมั่นในความเห็น ภิกษุทั้งหลาย เธอถูกขังอยู่ในกรงแห่งความเชื่อ เธอปิดกั้นตนเองจากการเห็นความจริงที่กว้างกว่า เธอยึดมั่นว่าเราถูก และผลักไสว่าเขาผิด นี่คือเชือกแห่งทิฏฐิ ที่มัดให้เธอแตกแยก และตาบอดต่อสัจธรรม ที่อยู่เหนือความคิดเห็นทั้งปวง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณาเชือกเส้นที่สาม สีลัพพตุปาทาน ความยึดมั่นในศีลและพรต นี่คือเชือกแห่งความงมงาย คือการยึดมั่นในรูปแบบ โดยละเลยแก่นสาร คือการยึดมั่นว่าเราจะบริสุทธิ์ จะหลุดพ้น ได้ด้วยพิธีกรรมหรือข้อปฏิบัติที่ผิดเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนหลงผิด คิดว่าการอาบน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์จะล้างบาปได้ คิดว่าการอ้อนวอนบูชายัญจะบันดาลความพ้นทุกข์ได้ คิดว่าการทรมานตนให้ลำบากคือหนทางแห่งการตื่นรู้ ภิกษุทั้งหลาย นั่นคืออุปาทาน คือการยึดในเปลือก โดยไม่เข้าใจกระพี้ ศีลที่เราตถาคตสอนมิใช่ข้อห้ามที่งมงาย แต่ศีลคือเครื่องมือที่รักษากายและวาจาให้ปกติ เพื่อเป็นฐานให้สมาธิเกิด และสมาธิคือฐานให้ปัญญาเกิด แต่เมื่อเธอยึดมั่นในศีล ว่าศีลของเราบริสุทธิ์กว่าผู้อื่น ยึดมั่นในข้อปฏิบัติ ว่าสำนักของเราถูกต้องที่สุด นั่นคือสีลัพพตุปาทาน เธอแบกศีลจนกลายเป็นอัตตา คือตัวตน เธอมัดตัวเองด้วยกฎที่เธอสร้างขึ้นมายึดเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณาเชือกเส้นที่สี่ อัตตวาทุปาทาน ความยึดมั่นในวาทะว่าตัวตน นี่คือเชือกที่ลึกที่สุด นี่คือรากเหง้า นี่คือนายใหญ่ ที่คอยบงการเชือกอีกสามเส้นที่เหลือทั้งหมด อัตตวาทุปาทานคืออะไร คือความยึดมั่นอันมืดบอด ว่ามีเรา ว่ามีตัวตน ว่ามีอัตตาที่เที่ยงแท้ซ่อนอยู่ในร่างกายและจิตใจนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอุปาทานข้อนี้ กามาอุปาทานจึงเกิดขึ้น เพราะมีเราจึงมีเราที่จะเสพกาม เพราะอุปาทานข้อนี้ ทิฏฐุปาทานจึงเกิดขึ้น เพราะมีเราจึงมีความเห็นของเรา เพราะอุปาทานข้อนี้ สีลัพพตุปาทานจึงเกิดขึ้น เพราะมีเราจึงมีเราที่จะปฏิบัติให้บริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลาย ตัวเราที่เธอยึดมั่นนั้น มันไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงการประชุมกันของขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แต่อวิชชา มันหลอกให้เธอชี้ไปที่ขันธ์ห้า แล้วยึดว่า นั่นคือฉัน นั่นคือของฉัน เชือกเส้นนี้คือศัตรูตัวสุดท้าย คือความเห็นผิดที่ถอนรากได้ยากที่สุด ตราบใดที่เธอยังยึดว่ามีเรา ตราบนั้นเธอย่อมพ้นจากทุกข์ไม่ได้เลย
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เชือกทั้งสี่เส้นนี้มิใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัว แต่มันคือพันธนาการที่มัดเธอในทุกขณะที่เธอขาดสติ ภิกษุทั้งหลาย ในชีวิตประจำวัน เธอจะเห็นเชือกเหล่านี้ได้อย่างไร และเธอจะตัดมันได้อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณา กามาอุปาทาน คือความยึดมั่นในกาม เมื่อเธอเปิดดูโทรศัพท์ ตากระทบรูป รูปอาหารที่น่ากิน รูปการเดินทางที่หรูหรา รูปร่างกายที่งดงาม สุขเวทนา คือความสุขย่อมเกิดขึ้น ปุถุชนผู้ไร้สติ ย่อมปล่อยใจให้ตัณหาครอบงำ และตัณหาก็กลายเป็นอุปาทาน คือความยึดมั่น ยึดว่าเราต้องได้สิ่งนี้ จึงจะมีความสุข ยึดว่าชีวิตเราขาดแคลน เมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตเขา ภิกษุทั้งหลาย ณ วินาทีนั้น เธอถูกมัดแล้วด้วยเชือกเส้นที่หนึ่ง เธอทุกข์ ทุกข์เพราะความอิจฉา ทุกข์เพราะความไม่พอใจในสิ่งที่มี ทุกข์เพราะต้องดิ้นรนแสวงหาสิ่งที่ขาด เธอ กลายเป็นทาสของรูปที่เธอเห็น แต่อริยสาวกผู้มีสติ เมื่อตาเห็นรูป สุขเวทนาเกิด เขาก็รู้ทัน เขาเห็นว่ามันเป็นเพียงภาพ เขาเห็นว่าความสุขที่เกิดขึ้นนั้นไม่เที่ยง เขาหยุด เขาไม่ยึด เขาไม่เปรียบเทียบ เขาชื่นชมได้แต่ไม่ถูกมัด เชือกย่อมไม่เกิด จิตย่อมเป็นอิสระและเบาสบาย นี่คือการตัดเชือกเส้นที่หนึ่งในปัจจุบัน
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณา ทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นในความเห็น เมื่อเธอสนทนากับผู้อื่น เรื่องการเมือง เรื่องศาสนา เรื่องการทำงาน ความเห็นของเธอย่อมไม่ตรงกับความเห็นของเขา โทสะ ความไม่พอใจย่อมเกิดขึ้น ปุถุชนผู้ไร้สติย่อมยึดมั่น อุปาทาน ยึดว่าเรา ถูก ยึดว่าเขา ผิด ยึดในความคิดของตนว่าเป็นเรา เป็นของเรา ณ วินาทีนั้น เธอถูกมัดแล้ว ด้วยเชือกเส้นที่สอง เธอทุกข์เพราะความโกรธ เพราะการโต้เถียง เพราะความสัมพันธ์ที่แตกหัก เธอถูกขังอยู่ในกรงแห่งทิฏฐิที่ปิดตาไม่ให้รับฟังผู้อื่น แต่อริยสาวกผู้มีสติ เมื่อความเห็นกระทบกัน เขารู้ว่าความเห็นก็เป็นเพียงความคิด เป็นเพียงสัญญา เป็นเพียงสังขาร มันไม่ใช่เรา มันไม่เที่ยง เขารับฟังผู้อื่นด้วยใจเป็นกลาง อุเบกขา เขาอธิบายเหตุผลของตนด้วยเมตตา เขาไม่ยึดว่าต้องชนะ เขาวางความเห็นลงได้ เชือกย่อมคลาย สันติย่อมเกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอก ทั้งนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณา สีลัพพตุปาทาน ความยึดมั่นในพิธีกรรม เมื่อเธอทำความดี ทำบุญ ถือศีล เธอยึด ยึดว่าเราเป็นคนดี ยึดว่าเราเหนือกว่า คนที่ไม่ทำเหมือนเรา เมื่อเธอสวดมนต์ เธอยึด ยึดที่จำนวน ยึดที่ความถูกต้องของพิธี แต่ใจของเธอไม่สงบ นั่นคือเชือกเส้นที่สาม เธอแบกความดีจนกลายเป็นอัตตา เธอมัดตัวเองด้วยรูปแบบ จนลืมหัวใจ คือการละกิเลส แต่อริยสาวกผู้มีสติ เขาทำบุญเพื่อสละความตระหนี่ เขาถือศีลเพื่อรักษาจิตให้ปกติ เขาสวดมนต์เพื่อระลึกถึงธรรม เขาทำแต่เขาไม่ยึด เขาไม่แบกความดี เขาไม่เปรียบเทียบผู้อื่น เชือกย่อมไม่เกิด ทั้งนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณาอัตตวาทุปาทาน ความยึดมั่นว่ามีตัวตน นี่คือแกนกลางของเชือกทั้งหมด ในทุกขณะที่เธอทุกข์ เพราะคำนินทา นั่นคือเธอยึดว่ามีเราให้เขานินทา ในทุกขณะที่เธอสุข เพราะคำสรรเสริญ นั่นคือเธอยึดว่ามีเราให้เขาสรรเสริญ การปฏิบัติเพื่อตัดเชือกเส้นนี้ คือการเจริญสติปัฏฐาน คือการเฝ้าดู ดูกาย ดูเวทนา ดูจิต และเห็นว่าทุกสิ่งเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป ว่างเปล่าจากตัวตน เมื่อความโกรธเกิด แทนที่จะยึดว่าเราโกรธ จงรู้ว่าสภาวะโกรธได้เกิดขึ้น มันร้อน มันไม่เที่ยง มันไม่ใช่เรา เมื่อสติเห็นบ่อยๆ ปัญญาย่อมเกิด ความยึดมั่นว่ามีเราย่อมคลายออกทีละน้อย เมื่อเชือกเส้นหลักคืออัตตาถูกตัดขาด เชือกอีกสามเส้นที่เหลือ ย่อมหมดกำลัง และขาดสะบั้นลงตามกันไปโดยธรรม
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า ทุกข์ทั้งมวลที่เกิดขึ้น มีอุปาทานเป็นแดนเกิด ความยึดมั่นถือมั่น คือเหตุ สังสารวัฏอันยาวนานนี้ มีอุปาทานเป็นเครื่องผูก เชือกทั้งสี่เส้นนี้ คือกามาอุปาทาน ยึดในกาม คือทิฏฐุปาทาน ยึดในความเห็น คือสีลัพพตุปาทาน ยึดในข้อปฏิบัติงมงาย และอัตตวาทุปาทาน ยึดว่ามีตัวตน คือพันธนาการที่ล่ามเธอไว้กับกรงขังแห่งภพ ภิกษุทั้งหลาย ตราบใดที่เชือกยังไม่ขาด ตราบนั้นเธอย่อมไม่เป็นอิสระ ตราบใดที่เธอยังยึด ตราบนั้นเธอย่อมทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย หนทางแห่งการดับอุปาทาน คือหนทางแห่งการเจริญปัญญา คือการรู้ตามความเป็นจริง จนจิตมันคลายความยึดมั่นด้วยตัวมันเอง จงเฝ้าดู ดูกาย ดูใจ ดูความยึดมั่นที่มันก่อตัวขึ้นในขณะปัจจุบัน เมื่อสติรู้ทัน อุปาทานย่อมหมดกำลัง เมื่อปัญญาเห็นแจ้ง ว่าทุกสิ่งว่างเปล่าจากตัวตน อนัตตา ว่างเปล่าจากแก่นสาร สุญญตา เมื่อนั้นอุปาทานย่อมไม่เกิด เชือกที่เคยมัดแน่น ย่อมขาดสะบั้นลง ณ ตรงนั้น ภิกษุทั้งหลาย ความไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงนั้น นั่นคือที่สุดแห่งความสงบ นั่นคือนิพพาน จงตัดเชือกด้วยดาบ คือปัญญา จงปล่อยสิ่งที่เธอแบกลงเสีย แล้วเธอจะพบกับอิสรภาพอันไร้ประมาณ